วันที่24ร้องเพลงจริงไหมเดี๋ยวสื่อมวลชนจะมาอีกรอบหนึ่ง
เอาจริงไหมคะ
อ่ะพูดเลยนะ
record แล้ว
เอาแล้วด้วยนะแม่พี่อ้ำพูดแล้ว
พี่เอเพลงหนึ่งพี่อ้ำเพลงหนึ่ง
ขอปีหน้าได้ป่ะขอปีหน้า
ไปซ้อมมาปีนึงเลย
เสียงแค่พอดี
อ่ะ
ค่ะ
เริ่มเลย
มาตามสัญญาก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้
อ่ะพี่อ้ำไม่พูดถึงตลาดวันนี้ที่ไปที่มาความตั้งใจของเรา
ความตั้งใจคืออ้ำเห็นพี่เอประสบความสำเร็จเราก็อยากไปขโมยความสำเร็จเขามา เราเป็นเพื่อนที่ดี คือจริงๆแล้วเบื้องหลังพี่เอก็คือช่วยเหลือตลอดพี่เอก็เอาร้านมาลงก็มีร้านของอ้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นมีการนัดประชุมกันแบบจริงจังในทุกวันเลย
โหทุกวันนี้ต้องบอกว่าอ้ำเหนื่อยมากตั้งแต่เช้า 7:30 น.ดูแลน้องหมาใช่ไหมเตรียมข้าวเสร็จแล้วอ้ำก็ประชุมงานแล้วก็โทรศัพท์ตรวจงานคือมันแบบทั้งวันอ้ำหมดเวลาละค่ะ
อย่างการคัดเลือกร้านแต่ละร้านเรามีวิธีเลือกยังไง
คือจริงๆแล้วก็ทางเราก็เลือกไปด้วยทางซีคอนก็เป็นคนเลือกด้วยนะคะก็ช่วยกันเลือกสังเกตว่าถ้าเห็นร้านเราจะร้านเด็ดๆทั้งนั้นเลยที่มาวันนี้ คือต้องร้านที่อร่อยจริงๆ
ซึ่งก็เป็นร้านที่แบบพี่อ้ำชอบทาน
คัดมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่คัดมาแล้วค่ะคัดมาแล้วจริงๆไม่เชื่อลองดูได้นะว่ามันดีจริงๆ
อันนี้ประมาณสักกี่บูธกี่ร้าน
100 ร้านค้าค่ะ
ตัว detail รายละเอียดค่ะที่พี่อ้ำแบบว่าคัดเองทุกอย่างเลยของตกแต่ง
ของตกแต่งใหญ่ๆคือต้องมองจากมุมข้างบนนะคะจะเห็นว่าของตกแต่งเราเนี่ยอลังการมาก คือเสียหน้าไม่ได้อะ เสียเงินได้นิดหน่อยแต่เสียหน้าไม่ได้
แสดงว่าทำครั้งนี้คือกำไรมีเพราะเห็นมี flash sale ด้วยแล้วก็มีการแจก
ใช่คืออ้ำก็อยากให้แม่ค้าทุกคน ได้เงินแล้วก็อยากได้ลูกค้าค่ะได้ในราคาที่พิเศษเพราะฉะนั้นเราก็จะมีช่วงเวลาดีๆที่เราจะลดราคาร้านค้าของเราที่ร่วมในการจะลดราคาให้ลูกค้าที่มา
นอกจากร้านค้าเรามีหมอดูมา
มีหมอดู 18 19 นี้ถ้าเกิดว่าอยากจะดูดวงสายมูเขาเคยดูอ้ำเป็นเพื่อนอ้ำด้วยนะคะก็มาดูได้ที่ 18 19 เพียงซื้อ 2,000 บาทก็จะได้ดูดวงฟรี 10 นาที
พี่อ้ำเปิดตลาดก็คือคนมาให้กำลังใจเยอะมากเป็นไงบ้างคะความรู้สึกวันนี้
ดีใจค่ะเพื่อนๆก็มาเยอะยังทักทายไม่ทั่วถึงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันแบบ ค่อนข้างจะวันนี้จะวุ่นวายนิดนึงอย่างเงี้ยเป็นครั้งแรกของอ้ำถ้าครั้งหน้าชวนมาจะมาหรือเปล่าเนาะ พูดมาก่อนว่ามาหรือเปล่าเนาะ
ครั้งหน้าร้องเพลงไหม ถ้าวันอาทิตย์หน้าวันที่24ร้องเพลงเดี๋ยวมา
มันคงไม่ได้เจอกันอีกเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างอยากกับความที่ความฝันอยากเป็นเจ้าแม่ตลาดในจุดวันนี้ได้
จริงๆแล้วถ้าสังเกตว่าถ้าใครเป็นนักข่าวรุ่นเก่า ที่รู้จักอ้ำเด็กอ้ำจะชอบขายร้านส้มตำเปิดร้านส้มตำร้านกระเป๋าอ้ำชอบการค้าขายเป็นชีวิตจิตใจตั้งแต่เด็กแล้วแต่พอมาทำงานตรงนี้อ้ำไม่มีเวลาเลยแต่ตอนนี้อ้ำเริ่มมีเวลารู้สึกว่า อ้ำอยากหาอะไรทำจริงๆความฝันตอนนี้มันไม่ใช่ความฝันมันเป็นความตั้งใจดีกว่าว่าอยากเปิดร้านอาหารแถวบ้าน ใกล้ๆบ้านเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะตื่นเช้ามาก็เข้าร้านอย่างเงี้ยร้านที่เราชอบอาหารอร่อยนะคะก็เลยอย่างที่ยังไม่ทำรออันนี้เข้าที่ก่อน
จริงๆวันนี้ประสบความหวังมันมีอยากเพิ่มเติมไหมกับการเป็นเจ้าแม่ตลาดของเรา
คือไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วมีแต่แค่รักษายังไงให้เป็นคุณภาพอย่างนี้ตลอดไปดีกว่า
แปลว่าจริงๆคืออยากทำต่อไปเรื่อยๆ
เรามีถึงสี่ที่ติดต่อกันแล้วนะคะ
เห็นว่า ผมว่าอยากทำทุกเดือนเลย
ตอนนี้มีทุกเดือนแล้วค่ะ
โอ้ ถึงสิ้นปีเลยเหรอ
ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะจะมาหรือเปล่าเอาพูดมาไหม มาไหมมาไหม
มา
มาจริงหรือเปล่าสัญญา ได้คูปองไม่เอาได้ไหม
เสียชื่อนะ
อ่ะถือดาวเหรอ
ยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้ดาวเลย ยังไม่ได้ดาวเลย
ขออนุญาตโยนได้ไหมคะ
ยังไม่ได้ดาวเลย
วันนี้อ้ำขอบคุณพี่ๆนักข่าวด้วยนะ ที่มาวันนี้อ้ำไม่ได้เชิญใครอ้ำอากะว่าครั้งแรกอยากจะเชิญด้วยตัวเองครั้งต่อไปก็อาจจะเชิญอีกเรื่องเป็นราวนะคะตอนนี้ก็เชิญด้วยตัวเองก็ขอให้ขอบคุณแล้วก็ ทานอาหารของเราให้อร่อยนะจ๊ะ
ถามว่าความจริงจังอยากเปิดตลาดมันมีความไหมตอนแรกคิดว่าแต่แค่เล่นๆแต่ตอนนี้มันมีทุกเดือนแล้วอะ
จริงจังสิคะเพราะอ้ำชอบอยู่แล้วทุกวันนี้อ้ำชอบไปเดินตามห้างต่างๆแล้วก็ไปซื้ออาหารกลับมาอะไรอย่างเงี้ยชอบอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าอยากเปิดแล้วเห็นพี่เอเปิดแล้วก็ มันน่าเปิดดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ของพี่เอก็อย่าลืมนะคะเสร็จงานอ้ำแล้วต่อพัทยานะคะ
พัทยาเทอร์มินอลพัทยาค่ะพี่อ้ำ
เวลาตรงกันเลยวันนี้พี่เอก็เขียนเวลามาให้เรานะคะแต่งตัวเป็นสาวรำวงมาเชิญ
ใช่ ใช่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้ำออกแบบชุดให้ค่ะเวลาใส่มาปุ๊บพี่อ้ำบอกว่าเหมือนสาวรำวงเลยเดี๋ยวค่ะ
ให้มันยาวกว่านี้นิดนึง
จริงๆพี่เอมีแนะนำอะไรพี่อ้ำไหมครับการเปิดตลาด
จริงๆพี่อ้ำเก่งมากแล้วค่ะพี่เอก็พี่เอแนะนำไปพี่อ้ำก็เชื่อตัวเองอยู่ดีอะค่ะก็เลยแบบว่าแนะนำไปแล้วสุดท้ายความคิดพี่อ้ำอ่ะโอเค
จริงๆครั้งนี้พี่เอปล่อยให้อ้ำทำ
ค่ะใช่พี่เอก็แบบว่าพี่อ้ำมีไอเดียแล้วก็พี่อ้ำเป็นคนเก่งด้านนี้อยู่แล้วพี่เอก็ไม่ค่อยต้องอะไรเยอะมากเป็นความคิดพี่อ้ำหมดเลยเดี๋ยวพี่เอมีแต่โดนดุโดนว่าค่ะเสนอไอเดียไปเดี๋ยวค่ะ
ทำไมอ่ะ
โดนด่าทุกวันพี่
โดนทั้งวันเลยค่ะ
เพราะว่า
ทุกคนโดนหมดเลยค่ะเพื่อนพี่อ้ำมาตูก็โดนเดี๋ยวค่ะ
มันจะไม่ได้ว่าประตูฉันจะว่าเขาได้ไงเขาไม่คิดตังค์ฉันต้อง8 วันขอบคุณ
โอเค
แค่ใน8 วันนี้เท่านั้น
ขอบคุณสปอนเซอร์ต่างๆด้วยนะคะวันนี้
ค่ะแล้วพี่เอฝากพี่อ้ำไว้กับให้ทุกคนด้วยนะพี่อ้ำเก่งมากและพี่อ้ำแบบว่าละเอียดมากและพี่อ้ำคิดเผื่อทุกคนว่าจะถ่ายรูปมุมไหนมาแล้วในงานจะเจออะไรได้ดูดวงด้วยนะบางคนเดินช้อปปิ้งบางคนอยากดูดวงอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้ำรวมทุกอย่างไว้ให้ในอ้ำอ้ำแฟร์หมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นพี่เอก็เลยบอกว่ากับพี่อ้ำไม่ต้องแนะนำอะไรเพราะพี่อ้ำเก่งกว่าพี่เออีกค่ะนี่แต่พี่อ้ำแนะนำพี่เอถึงพี่เอทำก่อนเดี๋ยวพี่อ้ำก็แนะนำพี่เอได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ
จะไม่แข่งกันใช่ไหมจะไม่แข่งกันใช่ไหม
เราเป็น แฟนพี่น้องกัน
พี่น้องไอ้เนี้ยค่ะช่วยกัน
เดี๋ยวพี่มาน้องก่อนแล้วเดี๋ยวน้องไปพี่บ้าง
ใช่
พัทยาน้องคงไม่ได้ไปนะเดี๋ยวเราสัญญา
โอเค
ไม่แน่วันสุดท้ายน้องอาจจะแวะไปหา
ได้จริงนะน้องสัญญานะน้องนักข่าวเป็นพยานนะขอบคุณค่ะพี่อ้ำค่ะ
นี่ไปฟรีหรือเปล่า
ได้ตังค์หรือเปล่าได้ได้ได้ อย่างนั้นเลยน้องอ้ำ
พัทยาก็ไปกันหรือเปล่าคะ
เอาไม่มีไม่มีไปตัวแทน
ไม่ไปใช่ไหมไม่ไปใช่ไหม ไม่ไปใช่ไหมใครไม่ไปบ้างไปกันหมด
ไปหมดเลย
อยากหลายคนงงว่าซุปตาอันดับหนึ่งกับผู้จัดการอันดับหนึ่งมาเปิดตลาดนะทำไมกัน
เอ็นดูเอ็นดู
ชอบค่ะพี่เอชอบทำกับข้าวคือเขาอยากจะเอาอาหารเขามาเผยแพร่ให้มันกว้างไกล
พี่ชอบทำกับข้าว ใช่ เป็นจุด distribute อีกจุดหนึ่งเลยเนอะ
เมื่ออ้ำแต่งหน้าอยู่มีคนถามว่าเพื่อนอ้ำขึ้นมาบอกว่าเอ้ยมีคนมาถามหาว่าบูธพี่เออยู่ไหนอยากจะกินข้าวร้านพี่เอ
ค่ะนี่อยู่หน้าแมคโดนัลล์เลยค่ะพี่อ้ำขายเดี๋ยวค่ะ
ใช่ไหมคะอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่อยู่ตรงนี้เลยครัวบ้านเออยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อยากให้พี่อ้ำพูดถึงโชว์เมื่อกี้ที่เราเดินมาตั้งแต่หน้าป๊อปมาจนถึง
จริงๆแล้วอ้ำไปซ้อมมันมีเยอะกว่านี้แต่เพิ่นว่าที่ถ้าจะเห็นในจอที่อ้ำหันซ้ายหันขวาคือคนเบียดซ้ายขวาอ้ำมากเลยอ้ำหมุนตัวไม่
เอาซ้อมแล้ว
มีการบอกว่า
ได้อะ
พี่เอชุดเธอใหญ่เบียดออกหน่อย
ถอยไปสิ
เดี๋ยวคนไม่เห็นฉัน
ใช่แล้วพี่แดนเซอร์ของอ้ำเขาก็ต้องกระจัดกระจายไปเลยอ่ะเราก็เลยเข้าไม่ได้จริงๆเราก็อยากจะโชว์ออกของข้างหน้านะคะ
ไม่งั้นพี่อ้ำโชว์ตรงนี้ได้ไหมครับเพราะเมื่อกี้เก็บภาพไม่ทัน
พี่อ้ำโชว์ให้ดูหน่อย
เยอะ
โชว์ ใครอยากดูพี่อ้ำโชว์ขอเสียงตบมือหน่อย โอเค
ไม่ได้
นิดนึง
เธอเอาคูปองคืนมาเลย
น้องอ้ำนิดนึงน้องอ้ำขา
500ใหญ่
น้องอ้ำ
ไม่ได้บอกให้เท่าไหร่
5
6 ไม่งั้น500ถามลูกแฟนนะ
5 โอ้500มาก่อน
น้องอ้ำโชว์ท่าเตะขาเมื่อกี้หน่อยสิที่1 2 3 4
พอเธอ
ไม่เอาแล้วว่าอย่าครั้งหน้าแล้วกันถ้าอยากเห็นอันโชว์อยากจะดีขอสถานที่
ต่อรองตลอด
ถามจริงไหมพี่อ้ำถึงใจอ่อนเต้นเพราะปกติเราแทบจะไม่เห็นสเต็ปของพัชราภาเลย
จะไม่อยากโชว์อะไรเลย
ก็เขางานเราไงถามได้
อ่ะถ้าจะอย่างนี้ถ้า
เอาแบบนี้กว่าค่ะจริงๆแล้วอ้ำเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการใส่ส้นสูงมากๆแต่วันนี้อ้ำไม่ได้ใส่สูงมากสังเกตว่าจะเตี้ยลงหน่อย
แล้วยกตัวล่ะ
แต่เมื่อกี้มียกตัว
ยกตัวเนาะ
อันนั้นง่ายๆไม่มีอะไรเลยค่ะ
มีการคืนบอกนะว่าไม่ได้เต้นนะอาจจะไม่เต้นแต่ปรากฏว่าสเต็ปเต็มที่มากเลยเดี๋ยว
ถ้าอยาก
แต่ถ้าจัดงานทุกเดือนพี่อ้ำก็ต้องเต้นทุกเดือนนะ
ไม่ต้องบอกก่อนว่าครั้งนี้คือเปิดตัวอ้ำก็พยายามใช้ตัวเองให้เต็มที่ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของตลาดในครั้งแรกนะคะส่วนครั้งหน้าจะศิลปินคนอื่นที่เราก็ต้องไปเชิญมา
ให้คิวหนึ่ง
แต่ถ้าเดือนหน้าเราคาดหวังว่าอยากจะเป็นเห็นเราอ่ะเห็นเจ้าของตลาดได้เพราะว่ามันจะมีความน่าเชื่อถือกว่า
จะมาดูเหรอ
นี่ดูหน้าเขาทุกคนพร้อมเลยเนี่ย
คนพร้อมดู
ดูฟรีหรือเปล่า
ใช่
มาด้วยใจใครว่า
ช่วยซื้อของด้วยเดี๋ยวก่อน
ได้ค่ะก็แต่ครั้งหน้าก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะทำอะไรแต่ก็อยากจะมีปีละครั้งที่โชว์บ้าง คงไม่ได้ปล่อยก็อยากจะให้ศิลปินคนอื่นแล้วก็อยากจะดูคนอื่นบ้างเนาะก็จะท่านอื่นมาค่ะแต่ยังไม่รู้ว่าเราจะลงตัวที่ใคร
แต่ถ้าเขาอยากดูเจ้าของตลาดได้ไหม
เดี๋ยวเต้นสดๆให้ตอนนั้นได้ค่ะ
ร้องเพลง
ร้องเพลงถ้าทุกคนฟังได้เอาก็ยินดี
เดี๋ยวน้องอ้ำร้องพี่เอแรป บรรยากาศ50 องศาฟาเรนไฮต์
ตลาดล่มเลยนะ
ตลาดปัง
ได้ค่ะอย่าลืมนะคะทุกคนลงข่าวลงว่าอะไรนะ
อ้
ถึงวันไหนวันไหนนะ
15 ถึง
24
สิงหาคมนี้นะคะ
เดี๋ยวพี่เอฝากพี่เอขอฝากพี่อ้ำไปก่อนนะจากนั้นพี่เอขอตัวไปพัทยาก่อนได้ไหมคะน้องอ้ำค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
ทำมาหากิน
พี่อ้ำจะไปดูว่าตลาดที่ไหนยังไง
จัดที่ซีคอนศรีนครินทร์นะคะวันที่ 15 ถึง 24 สิงหาคมนี้นะคะตั้งแต่ห้างเปิดถึง 4 ทุ่มเลยค่ะ
ความพิเศษโปรโมชั่นที่เราจัดให้ทุกวัน
ทุ วันเหรอคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้คุณแน่นอยู่แล้ว ก็จะเจอเราและ influ ต่างๆนะคะ 18 19 เป็นหมอดู 20 มีประกวด One Man One Woman นะคะ แล้วก็ 21 22 ขอโทษทีลืม เพราะว่าคุยงานเยอะ 23 24 ก็จะมีอั้มแล้วก็ดารา ทุกวันจะมีเพื่อนๆดารามาค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้พี่อั้มมีอะไรมาแจกนะนั่นน่ะ
ฝากร้านอ้ำด้วยค่ะ ร้าน
โอ้
โอ้
อ้ำค่ะฝากร้านอ้ำ
ทุกคน อันนี้เขาไม่ลงเครื่องกันเลยนะ
เออ
อ้ำมีบูธของตัวเองด้วย นอกจากจะเปิดงานนี้แล้ว
เออ
เราก็ได้บูธของเรา หารายได้เข้ากระเป๋าอ้ำอยากให้ทุกคนชิม
นาน
เอาที่จริง
อันนี้ไม่ต้องถ่ายก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย อันนี้ให้ทุกคนชิมว่า
เมื่อกี้นิ้วหนวดไปอุดหนุนมา
ได้จ่ายเงินหรือเปล่า
นิ้วหนวดจ่ายเงินนะนิ้วหนวด
เองค่ะ
นิ้วหนวดจ่ายตังค์เอง
มันคืออะไรชูให้กล้องดูก่อนมันคืออะไร
อะไรคะ ไส้กรอกค่ะ ซอสทรัฟเฟิลนะคะอยากให้ทุกคนได้
โอ้ซอสทัฟเฟิ
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เห็น
ล
ร้าน Monster by ต้อง X อั้มนะคะอ้ำอยากให้ทุกคนเห็นไหม อยากให้ทุกคนทานนะคะ
ก็คืออั้มเลือกแล้ว
อ้ำเลือกแล้ว
อ้ำเลือกแล้วว่าดีค่ะ แล้วก็ยำแหนมข้าวทอดถ้าใครชอบนะคะร้านนี้เด็ดกรอบอ่ะไม่ต้องถ่ายแล้วล่ะค่ะ เอาละทานได้เลย
อาแจกเลยค่ะ
ให้น้องๆหน่อย
เอา เริ่มกินเลยสูตร
โชว์
ทำดีๆทำดีๆเราเป็นดารา
มอนสเตอร์ไบต้อม
ดีเป็นดารา
คุณแม่มาทางนี้บ้างมาทางนี้บ้างมาทางนี้
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ลอง อ่ะหยิบ
หยิบไว้หยิบไว้
อ่ะหยิบ
เอามาทางนี้หน่อยค่ะมาให้ทางนี้บ้างค่ะ
อย่าเพิ่ง
ไม่มีให้กูบีบเข้าปาก
พี่อ้ำแจกเลย มอนสเตอร์ไบต้อม เอาไม่
อร่อยด้วย
บีบต้องบีบซอสด้วย บีบซอสบีบซอส
อร่อยมาก อันนึงโป๊ะโป๊ะกินกับซอสอ่ะ พี่โป๊ะ
เอาซอสส่งด้วยพี่ฝน
ซอสส่งด้วยเหรอ
จะไม่ถึงเครื่อง
ไปแล้วนะ
เรื่อง
ยัง
ถามเรื่องละคร เห็นว่าปีนี่ครึ่งปีหลังเราอิสระแล้วเราอยาก